บ้านใหม่ของสุนารีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามเรื่องราวนะคะที่อยู่บ้านฝรั่งสามีวิวสวยมากภูเขากว้างใหญ่สมฐานะราชินีจริงๆค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะสำหรับเรื่องราวของสาวสุนารี ซึ่งต้องบอกว่าเธอเนี่ยเป็นนักร้องลูกทุ่งที่มีชื่อเสียงมากๆค่ะ ก่อนหน้าก็ได้มีการโพสต์ภาพที่ดินผืนงามเลยนะคะ เป็นการเตรียมสร้างบ้านหลังใหม่ ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนแล้วก็ความคืบหน้าก็พอไปเยอะแล้วละค่ะกับล่าสุดเธอออกมาโชว์ภาพเป็นคลิปที่พื้นที่ใหญ่นี้เตรียมวางสร้างบ้าน ซึ่งได้ขุดบ่อเอาไว้ เก็บน้ำไว้ใช้ เจาะน้ำบาดาล ติดผังแผงโซลาร์เซลล์เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าพร้อมมากสำหรับการสร้างบ้านหลังใหม่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติจะเป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ